สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องเสี่ยเอสครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยละกันนะครับวิดีโอต่างๆก็ลงไว้เยอะแยะมากมายเลยครับก็สามารถไปรับชมแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องเสี่ยเอสด้วยละกันนะครับเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับเว็บไซต์ SCO88 ครับวันนี้จะไปจัด Caishen win กันนะ ค่าย พี จี ครับไป Caishen win เช่นเคยครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว Caishen win วันนี้ลองมาหมุนกันดูสักหน่อยมา เบ็ดร้อย คอยรักซื้อที่ ห้าพัน ไป ไปหา ยี่สิบคูณยี่สิบ ดีกว่าครับหมุนลื่นเหมือนเดิมนะ SCO88 ครับ โอ้โหแม่งแดงเถือกแล้วไม้แรกหมุนได้ทีเดียวเองว่ะ ไปอีกหนึ่งไม้ไป อ่า โอ้โหโดนเลยเหรอวะเนี่ยอะไรวะ ยังไงวะเนี่ยสองไม้แล้ววะ อ่ะสิบไป สิบสองไปครับ สิบสี่ไป คูณสิบสักหน่อย สิบหกมา สิบสองไปครับ แปดไป แล้วก็ยี่สิบไปครับ คูณสิบสี่ไป คูณสิบหกไปครับ คูณสิบแปดมา แล้วก็เรียบร้อยยี่สิบคูณยี่สิบเอาเว้ย ได้เล่นไม้ที่สามครับหมุนตายไปสองไม้นะดูว่า เราจะบวกถึงทุนหรือเปล่าตัว เจ ไปก่อนครับเป็นกบอ่ะกบไม่มีหาอะไรเลย โอ้โหได้ไปร้อยเดียว กดหยุดกดหยุดมันเลยดีกว่าครับไม่แตกหรอวะเนี่ย อ่าโอ้วายสองตัว โอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยสามหมื่นยัดเค โอ้โห แตกดอกนี้อย่างสุดสวยครับสามหมื่นห้าเลยว่ะ สิบสองไม้ที่เหลือเราคือกำไรล้วนๆครับ ตัว เอ ไปอีกครับ มีมาอีกไหม สิบเอ็ดไม้ไป ซองอ่างเปาไปครับแล้วก็ชิงฉับ ตัว K มาอีก J แถวสองมาเฉยเลยว่ะ แล้วก็มีอีกไหมไม่มีครับเก็บไปไม่น้อย สองพันสองร้อย บาท สี่หมื่น ไปแล้วสิบไม้สุดท้ายครับขอแปะนอนมาหน่อยได้ไหมเนี่ย อือหือไม่ลงมาอีกว่ะเก้าหมุนครับ อ่าซองอ่างเปามาอีกตัว K ตัว J ยาวๆครับ อืมเก็บไม่น้อยไม่น้อย สองพันสองอีกแล้ว แปดหมุนครับ มีอีกไหมเจ็ดหมุน รัวเลยละกันรัวไปครับห้าหมุนที่เหลือซองอ่างเปามา แปดร้อยบาท โอ้ไม่มีอะไรเลยว่ะ เคไป เรียบร้อยครับเก็บไปสี่หมื่นกับอีกสี่พัน ห้าร้อยบาท โอ้โหสวยงามครับสามไม้บวกไปประมาณสัก น่าจะสามหมื่นนะ ถ้าจำไม่ผิด พอแล้วกันครับถือว่าหมุนลื่นอยู่นะแต่ว่า ไม่เล่นหลายไม้แล้วกันครับสะสมกำไรไว้แล้วกัน ลองไปจัดดูได้ครับในเว็บไซต์ เอส ซี โอ แปดแปด ครับมีทั้งสล็อตในค่ายของ Micro Gaming Habanero บี เอ็น จี เอส จี ซี คิว ไนน์ เอ ดับเบิลยู Joker แล้วก็ อาร์ ที Red Tiger ครับ ลองไปเลือกเล่นดูได้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่องเสี่ย เอส ด้วยแล้วกันนะครับก็จะมาอัปเดตเกมมันๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆแต่ว่าเน้นๆครับลาทุกท่านไปเท่านี้แล้วกันครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ